สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5%ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก 10%แถมได้แต้มแบบคูณ 2นำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ใน part ที่แล้วครับการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกครับได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ 2 เกมที่ผ่านมากับการเจอกับบราก้าและก็เบซิตัสครับเราสามารถเฉือนไปได้ 2 เกมครับโดยการชนะ 1-0 ทั้ง 2 เกมเลยครับตอนนี้นะครับผมในระบบรูปแบบการแข่งใหม่ของยูโรปาลีกครับเรารั้งอันดับที่ 3 ของตารางครับโดยเชลซีรั้งอันดับที่ 1 และก็วิกตอเรียอันดับที่ 2 นั่นเองก็ถือว่าเป็นการแข่งขันรูปแบบใหม่ที่เราต้องโฟกัสทีละนัดจริงๆนะเพราะว่ามันไม่มีระบบเหย้าเยือนเหมือนสมัยก่อนเลยครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตารางรวมนะครับผมเก็บแต้มเราต้องพยายามโฟกัสทุกๆนัดให้ได้ครับทุกคนซึ่งในรายของคูโบครับก็ยังฟอร์มดีครับได้ Man of the Match อย่างต่อเนื่องครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะฮะซึ่งอัปเดตตารางคะแนนครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับตอนนี้เนี่ยทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยขึ้นมารั้งอันดับที่ 2 เรียบร้อยครับตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงเป็นอาร์เซนอล 14 แต้มครับเราอันดับที่ 2 ครับ 13 แต้ม ตามด้วยแอสตันวิลล่าครับที่แข็งแกร่งมากนะไม่ยอมตกเลยครับแล้วก็แมนซิตี้ครับเชลซีแมนยูนะครับในปีนี้เนี่ยมี 1 ทีมที่ก็ค่อนข้างที่จะอาการแย่ทุกคนไล่ลงมาอันดับที่ 15 นู่นครับก็ถือว่าไม่กระเตื้องนะ 6 นัดผ่านไปในชนะเพียงแค่ 1 ครับเสมอ 3 แพ้ 2 แล้วก็ลูกยิงติดลบ 2 ประตูครับอาการหนักเหมือนกันและแน่นอนครับอีก 2 วันเราจะเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลที่ King Power Stadium ฮะทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง 35 บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม 159 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย ไปติดต่อกันได้ที่เพจแอปถูกถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium 7 วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับและในเกมถัดไปครับคือการเจอกับลิเวอร์พูลครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแน่นอนครับลิเวอร์พูลปีนี้อย่างที่บอกไปฟอร์มไม่ค่อยดีครับอันดับ 15 ของตาราง 5 เกมที่ผ่านมาพี่แกแพ้ไป 2 เสมอไป 1 แล้วก็ชนะเพียง 2 ครับอันจริงๆเนี่ยชุดผู้เล่นของลิเวอร์พูลก็ถือว่าไม่ได้แย่นะทุกคนถือว่าไม่ได้แย่ครับแต่อาจจะไม่ได้มีใครเสริมเพิ่มเติมเข้ามามากมายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าลิเวอร์พูลจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรเพราะปีที่แล้วอย่าลืมนะว่าสถานการณ์แบบลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีแมนยูเคย drop ไปถึงอันดับที่ 18 ของตารางเหมือนกันนะปีที่แล้วและเกมกับลิเวอร์พูลครับวันนี้เป็นการต้อนรับการมาเยือนของหงแดงครับในช่วงที่เขาต้องการแต้มแบบหนักหน่วงแน่นอนครับเพราะว่าผ่านมา 6 เกมแล้วเนี่ยยังอยู่อันดับ 15 อยู่เลยครับถือว่าเป็นปีที่ย่ำแย่ของลิเวอร์พูลครับจริงปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจบ อันดับไม่ได้อยู่ในช่วงฟุตบอลยุโรปด้วยครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็สตาร์ทมาได้แย่เกินคาดส่วนทางกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ปีนี้เนี่ยโค้ชพันครับวางมาตรฐานได้ดีมากครับตอนนี้รั้งอันดับที่2ของตารางครับวอจิฟันไดครับก็น่าจะหวังให้เพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยมีแรงกระหายฮึดมาอีกหนึ่งครั้ง นำทัพโดยวินเฟรดเอดีดีครับในส่วนเลสเตอร์ซิตี้ครับตามด้วยเฮอร์แมนเซนและก็คิมมินแจ อะไรครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับ อันดับ15ของตารางครับทุกคน เอาแล้วโอ้โหบีบสูงเร็วมากลิเวอร์พูลเหลือเชื่อครับโอ้เอดีดีกลิ้งไปเลยต้องมาดูครับลิเวอร์พูลวันนี้เขามาแบบ aggressive ซีมิคาหนีมาวนเข้าในมาซิมิคาสุดท้ายเซอร์เกดันทิ้งไปเลยครับโอ้โห แม่วันนี้ต้องระวังลิเวอร์พูลพี่แกบีบสูงมากครับฝากขวาไปครับแล้วทำได้ดีแล้วแก้มาได้ครับจังหวะนี้ลิเวอร์พูลครับ speed หนีมาที่กาหารกำลังกาหารด้านในมีรออยู่คือมาเตต้าเอาแต่ว่าโยนย้อนไปหมดเลยครับไม่ได้ครับจังหวะนี้แล้วมาที่ซาร่าซาร่าสุดท้ายซาร่าสุดท้ายเป็นคิมบินเจโอ้โหอย่างเดือดรับส่วนกันไปคนละดอกครับจังหวะนี้ไพฑูรย์ฝากเข้ามาที่เลซิเวกา ดึงจังหวะยกต่อให้ไพฑูรย์ซ้ายยังไม่มีคนมาเชื่อมครับกลับมาตรงกลางเวกาฝากมาที่เซอร์เกย์หนีและส่งต่อมาที่คูโบหลุดจังหวะนี้คูโบยิงแล้วเรียบร้อยครับ 1-0 เลยโอ้โหเลี้ยปู จังหวะนี้พยายามจะดันลายสูงเพื่อที่จะ วางกับดักล้ำหน้าแต่เลสเตอร์เนี่ยครับโอ้โหพี่แกเก่งเรื่องการชิงลายอยู่แล้วและคูโบครับโอ้โหพี่แกจบดีซะด้วยครับ คือเริ่มต้นมาคึกคักทั้งคู่ครับแต่ว่าเลสเตอร์ดูจะเฉียบขาดกว่าครับและคูโบพี่แกยิงดีครับโอ้หลอกยิงเสาแรกครับผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลก็ ไม่คาดคิดเลยครับเรียบร้อยครับ 1-0 จากเลสเตอร์เจ้าบ้านเนี้ย ก็ถือว่าซื้อมาตั้งแต่เข้ามาสู่ถิ่นเลสเตอร์นี่พี่แกยิงตลอดครับเอาละครับ 1-0 จากเจ้าบ้านครับ ลิเวอร์พูลที่ต้องการแต้มจัดๆโดนนำไปก่อนแล้วครับ แล้วหยอดไปจังหวะนี้วานได้กับคิมมินแจโอ้โหคิมมินแจเอาไม่อยู่ โอ้โหคือลิเวอร์พูลเขา แม่หลอกครับนึกว่าจะเล่นสั้นไอเราก็กูไปเพื่อที่จะลุมครับตรงเล่นสั้นแต่ลิเวอร์พูลเขาเปิดเลยครับ แล้วคิมมินแจจริงๆเนี่ยรูปร่างสูสีกับฟานไดแต่ว่าโอ้โหด้วยความเก่าของฟานไดเรียกว่ากินคิมมินแจได้เลยครับโอ้โหถือว่าต้องยอมแล้วลูกนี้โอ้ลิเวอร์พูลก็กลับมาได้เร็วครับ ประกบไม่ดีครับคิมมินแจนี่คือ 1-1 เอาไม่อยู่เองฮะฝากเข้ามาดิอาสดูครับลูกผัวพันจังหวะนี้เอาดิอาสหักลงมาสวยแล้วดิอาสเลยจะช่วยคิมมินแจโอ้โหมาซ้อนได้ทันโอ้ลิเวอร์พูลก็ใช้จังหวะ 1-2 แล้วน่ากลัวมากครับทุกคน เป็นครึ่งแรกที่โคตรสนุกครับโอ้โหเรียกว่าเฉลี่ยกันตอนนี้เนี่ยครองบอลไม่ได้ห่างกันมากด้วยครับแล้วก็บุกใส่กันไม่ยั้งครับ2ทีมนี้เอาละครับครึ่งหลังครับมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับในส่วนของเมสันเมาส์ลงมาแทนมาเตต้าครับโอ้โหเมสันเมาส์นี่เล่นเป็น false nine ของทีมเลยนะโอ้โหกาเบเบิร์ดครับส่งมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห speed หนีไปกล้าหาญกำลังเอาให้อยู่ไหมอยู่เอา เสียบอย่างนี้น่าจะโดนใบเหลืองเลยครับน่าจะนอกกรอบเขตโทษนะครับ คือก็ต้องยอมครับกาหารเพราะว่าแล้วก็ใบเหลืองแน่นอนแบ็คขวาซ้ายเราเหลืองทั้งคู่แล้วด้วยครับต้องยอมครับลูกนี้ แล้วเอาเล่นสั้นลิเวอร์พูลนี่สูตรไหนครับเนี่ยสูตรไหนไม่รู้แต่เข้ามาตรงนี้แล้วยิงโอ้โห ลิเวอร์พูลมันมีสูตรเยอะเหมือนกันนะโอ้โห ครับต้องระวังลูกตั้งเตะให้ดีๆหยอดมาจังหวะนี้คิมมินแจเอาไม่อยู่อีกแล้วคิมไม่อยู่แต่เคลียร์ทิ้งไปก่อนครับโอ้โหเหลือเชื่อ แล้วจังหวะที่2ปาล์มคูโบเอาแล้วแล้วจังหวะนี้เลสเตอร์มาไพฑูรย์ speed ดีแล้วไพฑูรย์หลุดขึ้นมาไพฑูรย์ดึงจังหวะฝากมา2-2เซอร์เกยย้อนเรียบร้อยเป็น 2-1 เหลือจะเชื่อไพฑูรย์หักหลบ โอ้เมื่อกี้สุดยอดมากครับลิเวอร์พูลเกือบจะได้ครับจากลูกเตะมุมครับ โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าเลสเตอร์เนี่ยไม่เสียสวนกลับมาจากไพฑูรย์แล้วไพฑูรย์โอ้โหแกเฉียบมากครับ คือรู้ว่าตัวเองจบสกอร์ไม่ดีครับรอเพื่อนเติมดีกว่าแล้วเซอร์เกย์พี่แกวิ่งหน้าตั้งขึ้นมากลายเป็นว่าได้ยิงเป็นประตูขึ้นนำ 2-1 เลย คืนกลับไปครับ แล้วโซเลหยอดย้อนกลับมาแล้วมงต่อมาสวยคูโบหลุดขึ้นมาวันนี้คูโบเข้าซ้ายคูโบยิงเรียบร้อยโอ้ลิเวอร์พูลจังหวะนี้โดน เรียกว่าล่อเสือออกจากถ้ำครับเลสเตอร์พยายามที่จะดึงให้ลิเวอร์พูลขึ้นมาไล่ครับแล้วก็ วางยาวๆย้อนให้ตัวไกลซึ่งทำได้ดีครับ และจังหวะนี้ครับคูโบเข้าซ้ายกดจ่อๆเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหถือว่าครึ่งหลังโค้ชพันก็แก้เกมนะเพราะเห็นลิเวอร์พูลเขาชอบบีบว่าเราวางยาวเลยบอล direct อย่างเดียว แล้วเปลี่ยนเซอร์เกย์ออกครับส่งกอบสุกลงมาครับโอ้โหนี่ถือว่า ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงเหมือนกันครับให้เด็กไทยลงมาในเกมใหญ่ครับแล้วก็เอาเมสันเมาส์ drop ลงมาเล่นแทนเซอร์เกย์นะทุกคน เป่าจังหวะนี้โอ้ถึงดีอาร์สด้วยเหลือเชื่อโอ้ดีอาร์สมันมาถึงได้ยังไงแต่นอตันคาฟี่สุดยอดและเฮอร์เมเซนกระดกทิ้งขึ้นไปก่อนครับ แล้วกอบสุกปั๊มมาได้ไพฑูรย์เก็บออกมาด้านข้างแก้มา 1-2 ครับเอาละเมสันเมาส์หนีมาซ้ายรออยู่ครับและจี้ตรงเทเลสโนเวก้าวนเข้าในเวก้าดึงจังหวะเวก้าฝากต่อมาจังหวะนี้ไพฑูรย์แตะแล้วไพฑูรย์หักโอ้ยโอ้ยไพฑูรย์เหลือเชื่อโอ้ย นี่มันไพฑูรย์นะวันนี้มันคือสุดยอดจริงๆครับโอ้โหทั้งเกมรุกเกมรับพี่แกเอาหมดเลยครับ และยิงดีด้วยจังหวะนี้ โอ้นี่เติมขึ้นมาช่วยในจังหวะบุกที่สุดยอดมากครับไพฑูรย์อภิบาล เหมือนกับว่าบอลมันชิดตัวครับและยิงแบบช็อตแก้ไขและโอ้โหดีมาก <laughs> และยิงดีกว่ากองหน้าบางคนอีกครับโอ้โหไพฑูรย์วันนี้นี่ต้องให้ man of the match เขาจริงๆครับโอแบ็กซ้าย และก็จบเรียบร้อยครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเลสเตอร์ที่คมกริบมากกว่าครับเรียกว่าเกมนี้สนุกมากครับทุกคนเรียกว่าเป็นบอลที่แลกกันของแท้สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ ยังไม่ดีพอที่จะสามารถเก็บ3แต้มที่บ้านของเลสเตอร์ซิตี้ได้ครับโค้ชพันครึ่งหลังก็แก้เกมได้ดีขึ้นนะฮะ ทำให้เราสามารถที่จะเก็บ3แต้มต่อไปครับสำคัญในเกมนี้ แต่วันนี้เนี่ยอาจจะตำหนิคิมมินแจนิดนึงครับคือทำให้เสียประตู ถือว่าประกบไม่ค่อย แบบว่ามิดชิดเท่าไหร่นะแต่โอเคแล้วต้องปรับตัวต่อไปนี่คือระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะทุกคน ส่วนวันนี้เนี่ยคนที่งานหนักและโดนเล่นงานทั้งเกมก็คือทางด้านของกล้าหาญกำลังคือวันนี้เนี่ยเจอของแข่งครับคือดีอาร์สจี๊ดจ๊าดทุกคนอันนี้ก็ต้องเข้าใจน้องนิดนึงครับ เอาอยู่ยากมากครับ วันนี้นะครับผมถ้าพูดถึงกล้าหาญกำลังนะครับที่ก็โดนเล่นงานจาก ทางด้านของหลุยส์ดิอาร์สนะแต่ก็โอเคครับกล้าหาญนี่ก็ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งนะครับก็ต้องให้เวลาในการ พัฒนาต่อไปแต่ว่าโดยรวมก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะแต่ว่าการต้องรับมือดิอาร์สทั้งๆที่ติดใบเหลืองอยู่มันก็ลำบากอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม เรามาแวะดูในส่วนของเด็ก ที่เราดันขึ้นมากันหน่อยครับแต่ละคนนะกอบสุกเนี่ยใช้เวลาอีก 49 วีคในการพัฒนาเป็นในส่วนของกองหน้านะครับ ST นะครับ อังกูนะครับก็อีกประมาณ 10 วีคก็จะเปลี่ยนเป็น CM เต็มตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับในรายของกาหารแล้วก็ทางด้านของไพฑูรย์เนี่ย2คนที่ลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องบอกเลยว่า status ดูดีที่สุดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะมันได้เห็นภาพแบบชัดเจนนะครับกับใครที่ได้ลงบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีความพัฒนาการที่เร็วขึ้นนะฮะเด็กดาวรุ่งของเราเนี่ยตอนนี้ค่าตัวเท่าไหร่กันบ้างครับกอบสุกตอนนี้ราคาประมาณ 400,000 ปอนด์อันนี้เข้าใจได้เพราะไม่ค่อยได้ลงนะคนที่ 2 อังกูลครับลงแบบปราปลายก็ราคาอยู่ประมาณ 1.1M นะครับประมาณนี้ ทางด้านของชยาครับเป็นปีกที่ยังก็ไม่ค่อยได้ลงมากมายก็ราคาประมาณ 700,000 ปอนด์นะครับกล้าหาญกำลังครับราคา 875,000 ปอนด์นะราคาไม่ได้แรงมากด้วยความที่ตัวเองเป็นแบ็คด้วยแหละครับแล้วก็สุดท้ายไพฑูรย์ราคาจะเท่ากับกอบสุขเลยนะคือ 1,100,000 ปอนด์ทุกคนก็ถือว่ายิ่งเล่นยิ่งดีครับค่าตัวยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองฮะและตอนนี้นะครับเราอยู่ในศึกยูโรปาลีกครับทุกคนแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยตัวลีกได้เริ่มต้นไปแล้วครับตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ครับแข่งตอนนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ครับแข่งไปทั้งหมด2เกมนะครับก็สามารถชนะได้2เกมครับรั้งอันดับที่3ของตารางรวมนะครับเราต้องโฟกัส3แต้มเพื่อที่จะรั้งนะครับผมหัวบนตารางไว้นะครับเพราะว่าการันตีเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนั่นเองซึ่งแน่นอนครับการแข่งขันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เป็นการแบบเย่าเยือนแล้วนะเราก็จะเจอทีมที่ไม่ได้ซ้ำนะครับผมในการแข่งขันรอบ group stage นะครับผมเกมถัดไปครับกับการเจอกับ PSV Eindhoven ครับแน่นอนว่า PSV ครับตอนนี้รั้งอันดับที่ 30 ของตารางถือว่าฟอร์มสวนทางกับเลสเตอร์นะครับว่ากันต่อครับในศึกยูโรปาลีกครับผ่านไป 2 เกมของเลสเตอร์ชนะไป 2 เกมครับแต่ว่าเป็นการชนะแบบเฉือนๆทั้ง 2 เกมครับก็แสดงให้เห็นเลยครับว่าในฟุตบอลยูโรปาลีกครับค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่หนักครับและก็คุณภาพค่อนข้างสูงนะนี่คือ line up ของเลสเตอร์ซิตี้ครับอย่างที่บอกไปครับวันนี้ปลอกแขนกัปตันครับ เป็นทางด้านของมิลิโควิชซาวิชนะครับนะครับผมเกมนี้สำคัญครับ รุ้นชนะ 3 เกมติดครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ไซโจเดสจะผ่านกาหารกำลังไม่ได้ครับแล้วมาที่เซอร์เก ขึ้นกลับไปคิมินแจแทงมาแล้วคิมินแจแทงมาไม่ดีจังหวะนี้บันเทิงลิกาโดเปปี้หลุดขึ้นมายิงตีทากุระโอ้โห คิมินแจต้องขอโทษเพื่อนเลยครับโอ้โห ตอกส้นออกมาครับจังหวะนี้หลุดเข้ามาวงในแล้วมาที่โนอาแรงหลุดมายิงเสาแรกโอ้โหใช้ความคล่องหนีอิทากุระมาได้เฮอร์แมนเซนยังเหนียวครับและโดนบุกอย่างต่อเนื่อง เปปี้ฝากมาติดที่ทากุระแล้วแก้มาอะไรไปสเมายกซ้ายไปให้ ลิซิเวก้าโอ้โหแต่ว่า speed ไม่ทันแล้ว เมสันเมาส์ออกซ้ายไปแล้วปาดต่อจังหวะเดียวมาครับเติมมาสวยเมสันเมาส์แล้วซ้ายไปครับที่เลซิเวก้าเวก้าวนเข้าวงในปาดขวาโอ้โหได้สวนคืนเหมือนกันสักทีโอ้โห ผ่านมา33นาทีครับเลสเตอร์เพิ่งจะได้มาครั้งแรกครับ เรียกว่าไปทูนคืนกันมา เลซิเวก้าวนกลับมาที่เมสันเมาส์แล้วขวาปั่นโค้งโค้งโอ้โหได้เรื่องเลยครับเมื่อกี้ แม่จังหวะนี้ได้เรื่องเลยครับ มันไกลหรือเปล่าครับจังหวะนี้เอาจริงๆปั่นได้ลุ้นเลยครับโอ้โหเกือบไปนะ โนอาแรงโนอาแรง speed หนีมาแล้วส่งต่อมาโอ้บันเทิงเลิงไส้จังหวะนี้เลือกยังไงแต่ว่าอิทากุระยังอยู่แล้วได้ยิงโอ้โห อิทากุระทำดีมากครับบังได้สวยแล้วแต่ว่าบอลไปเข้าทางเปปี้ โหทุกอย่างมันดูเป็นใจ PSV ไปหมดครับวันนี้ และเขาเล่นดีด้วยนะครับ แต่ว่าจังหวะยิงไปติดบล็อกอิทากุระครับและดูครับโอ้โห อะไรครับผมเปลี่ยน3คนครับโอ้วันนี้กล้าหาญกำลังโดนช็อตครับเป็นนอตตันคัฟฟี่ลงมา อาจจะต้องใช้ความเร็วของนอตตันคัฟฟี่ไปช่วยครับแล้วก็ซาลาซาลงมาแล้วครับ เรียกว่าฝนมันตกครับแหมน้ำมีปัญหาเหมือนกันออกข้างมาที่เวก้า ซิดเวก้าวนมาออกซ้ายไปแล้วไพจูนตอนนี้ไพทูลส่งต่อให้เมสันเมาส์บอลมันแรงเอ้ายังปั๊มได้เมสันเมาส์ถือว่าได้ขยันครับแล้วมาเตต้ารออยู่ตรงกลางจับได้มาเตต้าเปี้ยวยิงเรียบร้อยโอ้โหเก็บตกดีมาก โอ้โหจองเฟลิมาเตต้าลงมาครึ่งหลังสัมผัสแรกเป็นประตูตีเสมอกับเลสเตอร์เลย ลูกนี้ต้องชมเมสันเมาส์ครับที่พี่แกขยันไปตาม เนี่ยเมสันเมาส์พี่แกแทงมารู้เรื่องครับวันนี้เนี่ยด้วยสภาพสนามรวน มีปัญหาในเรื่องของ แรงครับแรงเฉื่อยของฟุตบอลค่อนข้างเยอะครับบางทีจ่ายเบาไปแรงบางทีจ่ายแรงก็ฝืดๆครับ บังอยู่ขึ้นกลับไปมาที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์เมสันเมาส์ไปเองแล้วเมสันเมาส์กดแรงแรงโอ้โหเมสันเมาส์เดือดกลับไปที่เมสันเมาส์ครับ เมสันเมาส์ไปทางขวาเหมือนเดิมและหยอดไปเสาไกลซิดเวก้ายิงโอ้โห ทดเวลาครบแล้วด้วยครับแต่ว่าโอกาสสุดท้าย PSV มีลุ้นครับเปิดครอสเข้ามากลางๆแล้วมองเอ้าเจ้านี้คาฟี่แล้วสวนเฮ้ยโอ้โหเกือบไปโอ้โห แม่นึกว่าจะจบที่ 2-1 นะเมื่อกี้เกือบไปครับแต่สุดท้ายครับเราได้1แต้มครับวันนี้ก็ต้องชมว่า PSV พี่แกกลับลำมาดีขึ้นเยอะครับ นี่ครับทุกคนในเกมที่เจอเลสเตอร์เนี่ยริคาโดเปปี้พี่แกได้เป็น Man of the Match นะอันนี้ผมไม่แปลกใจเพราะว่าพี่แกเล่นดีมากสร้างปัญหาให้กับเกมรับได้หมดเลยเพราะว่าถ้าพูดถึงสไตล์นะเปปี้มันเร็วมากครับส่วนอิซากุระของเราแล้วก็คิมิแจก็ถือว่ามีความเร็วแต่ว่าเป็นความเร็วปลายทุกคนเราโดนฉีกตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ความเร็วต้นเนี่ยพี่แกกินเราขาดหลายจังหวะเหมือนกัน ตอนนี้นะครับเราไปดูในส่วนของ Academy จากฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างครับผมได้ส่งไปเพิ่มนะครับในฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้รายงาน report มาเป็นที่เรียบร้อยครับนักเตะดีๆมีหลายต่อหลายคนนะเท่าที่เห็นเนี่ยตอนนี้เนี่ยนักเตะที่ดูน่าสนใจจะเป็นด้านของดันจูโร่อิโตะครับอันนี้เป็นกองกลางเชิงกลางรับนะที่เริ่มต้น overall ค่อนข้างสวยงามทุกคนและก็อีกหนึ่งรายครับคือทางด้านของคาซูฮิโร่เอนโดครับตัวนี้ก็จะเป็น LB ครับแบ็กซ้ายเท่าที่เห็นเนี่ย3ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่น่าจะเอาไปสานต่อได้ครับเดี๋ยวผมจะดันขึ้นสู่ชุดใหญ่แล้วกันครับ คนแรกก่อนครับตัวนี้อิโตะครับจัดไปคนที่2ครับโอโน่ครับแล้วก็คนที่3คือเอนโดครับทุกคนโอเค อะไรครับเดี๋ยวผมขอเบรกนิดนึงนะครับนักเตะที่ผมดันขึ้นไปเพิ่มนะครับผมเข้าสู่ชุดใหญ่เนี่ยก็จะมีคาชาวุธนะเป็นกองหลังวัย17นะครับผม potential 90 ตัวนี้เป็น CB ผมว่าต้องปั้นนะแล้วก็ play style พี่แกดีด้วยครับเอาเลยครับตัวนี้โอเคจัดไปขึ้นสู่ชุดใหญ่เลย เอาละครับอีกหนึ่งที่ผมจะดันขึ้นสู่ชุดใหญ่นะผมมองว่าเป็นในส่วนของนัทจินโสภาครับทุกคนตัวนี้เนี่ยผมมองว่า potential ดีครับแล้วก็ physical เริ่มต้นก็ไม่ได้แย่ครับอาจจะปรับปรุงพัฒนาอีกนิดนึงน่าจะเก่งขึ้นนะทุกคนจัดไปครับโอเค นี่คือสีหน้านะครับผม11ตัวจริงนะครับทางขวานะที่เป็นนักเตะไทยเกือบ จะทั้งหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ กชาวุธครับเซนเตอร์ที่ถูกดันขึ้นมาใหม่นะครับผมอันนี้กล้าหาญกำลังกับไพฑูรย์นี่คือเจ้าเก่าอยู่แล้วกองกลางเนี่ยจะมีทางด้านของจินโสภาครับแล้วก็อังกูลคู่กันในส่วนของตัวรุกตอนนี้ก็จะเป็นสุพนัทเหมือนตรากอบสุขฟุ้งมงคลและก็ชัยยาครับทางซ้ายผมว่าโอเคนะเราจะได้เห็น full team ไทยสักเกมแน่นอนครับแต่ว่านี่คือคร่าวๆแล้วตอนนี้เรากำลังดันชุดนี้ให้เป็นชุดเริ่มต้นของเด็กไทยของเราครับทุกคนเกมถัดไปครับกับการเจอแอสตันวิลล่าครับทุกคนเกมนี้สำคัญนะครับแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้พี่แกฟอร์มก็ถือว่าโอเคนะครับรั้งอันดับที่4ของตารางครับทุกคนแข่งไป8เกมชนะ5เสมอ1และก็แพ้2ครับทุกคน ทุกคนคิดว่าถ้าเกิดเราใช้ชุดขวาเนี่ยเราจะเละตุ้มเป๊ะไหม <laughs> ทุกคนคิดว่ายังไง คือทุกคนคิดว่ามันเป็นไปได้ปะล่ะ ถ้าเราใช้ชุดขวาเนี่ยเราจะเละตุ้มเป๊ะหรือเปล่าทุกคนอยากเห็นไหมผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากเห็นนะก็คือการสตาร์ทแบบเกือบจะ full team ครับลงเจอกับแอสตันวิลล่า อะไรครับผมถือว่าเป็นเกมที่ตื่นเต้นนะนี่คือ full team จะ 100% ครั้งแรกครับอาจจะขาดมาตำแหน่งจริงๆอะ ทุกคนน่าจะอยากเห็นแล้วครับฟอร์มการเล่นของน้องๆเมื่อต้องเจอกับแอสตันวิลล่าจะเป็นอย่างไรครับถ้าพูดง่ายๆนี่เหมือนสอบปลายภาคครับทุกคนอันนี้นี่คือ เด็กไทยได้ลงเจอทีมจริงๆทีมแข็งๆแล้วก็เวทีแข็งๆทุกคนแล้ววันนี้กัปตันทีมเป็นคาชาวุธด้วยครับกองหลังทีมชาติไทยครับ <laughs> โอ้โหเอาเลยครับโอตื่นเต้นนะฮะ นี่คือ Thailand Style Full Team ครั้งแรกครับทุกคน อย่างที่บอกไปอาจจะขาดบางตำแหน่งนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่านี่คือ 80-90% นี่คือเด็กไทยหมดแล้ว โอ้โหอย่างที่บอกครับหนึ่งอย่างที่กังวลนั่นก็คือในเรื่องของส่วนสูงครับคือถ้าเปรียบเทียบเด็กไทยทั้งหมดตอนนี้เนี่ยส่วนสูงมันเฉลี่ยเท่ากันหมดเลยครับ ตื่นเต้นจัดครับทุกคนนี่คือเกมที่เราอยากจะเห็นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วครับยาวมาถึงฤดูกาลนี้ กับการลงกันครบๆครับของนักเตะไทยนี่ครับมาเลยครับเฮอร์แมนเซนครับ กองหลังนี่มีไพฑูรย์ครับมีคราชาวุธแล้วก็ กาหารครับในส่วนของตรงกลางเนี่ยมีจินโสภา แล้วก็ทางด้านของอังกูลครับสามกองหน้าก็อย่างที่เห็นครับตัวจริงหมดเลยเอาละครับตื่นเต้นจัดครับไม่รู้ว่า จะลุ่งหรือร่วงครับจะเละหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่าขอ สนองนี้หน่อยแล้วกันครับเด็กไทยต้องลงมา ชยาเคาะมาแล้วอังกูลออกซ้ายไปชยาจี้ขอมาวนเข้าวงในแล้วมาที่กอบสุขกอบสุขหนีมากอบสุขดึงจังหวะโอ้โหคือหลอกมาสวยแต่ว่าจังหวะที่2บอลมันกระเด้งไกลไปหน่อยแม่ control บอลยังไม่ดีครับแต่มุมแรกของแอสตันวิลล่าครับเปิด cross มากลางกลางมงที่ไม่ได้แล้วมาสวัสดีครับ เก็บได้ครับอังกูลฝากมาที่ชยาชยาเก็บบอลหนีออกมาซ้ายชยายัง speed ไม่ได้ครับรอตัวเติมแล้วแทงอ้อมเจ้าโอ้โห จังหวะนี้เอาชยาไปแย่งมาสวยงามชยา speed ขึ้นมาแล้วฝากขวามาจังหวะนี้ที่สุปนัทเหมือนตายิงเฮ้ยโอ้โห สุปนัทโอ้โหเกือบจะฉก ช่วยโอกาสขึ้นนำได้แล้วโอ้โหนี่ไม่ได้มาบ่อยๆแน่โอกาสแบบนี้ครับกับการเล่นทีมชุดนี้อังกูลแทงช่องนี้ไปสวยๆแล้วมาที่สุปนัท ไม่ได้ยิงแล้ว สุปนัท2ครั้งแล้วแหมดูยังชยาดึงออกวงไม้ชยามาเองแล้วชยาขอปั่นขวาโอ้โหไม่มีคนเข้าแล้วขอซัดเองเลยโอ้โห เอาดิฮะ อย่าประมาทเด็กไทยนะมึง วันนี้ก็ต้องทำตัวเป็นพี่ใหญ่ครับธนากะในแดนกลางแล้วโอ้โหเขาหลุดมาอีกแล้วจังหวะนี้โอไลลี่หลุดขึ้นมาชิปมาจังหวะนี้มงคืนไปกิสมัน เปิดย้อนกลับมาแล้วจังหวะนี้ปั๊ม เอาละจังหวะนี้ลูกาดินฝากเข้ามาแล้วโอ้โห จังหวะนี้ประกบหลวมครับ <laughs> คาชาวุธน่าจะ ไม่ได้ตามคริสมันนะแล้วเขามาตามช่องนะ คือด้วยตัว1ต่อ1เขาดีกว่าเราอยู่แล้วแต่เราก็อาศัย ฟุตบอลทีมเวิร์คครับทุกคนเดี๋ยวจังหวะนี้เขาเล่น half space นะทุกคนแล้วเรา แหมไม่ได้ทันตั้งตัวเลยครับ จังหวะที่เราครองบอลจริงๆเราก็ถือว่าน่ากลัวนะ แต่ว่าจังหวะที่เราไม่มีบอลทุกคนเรายัง organize เกมรับไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับชุดนี้มาที่ธนากะครับ มากะออกซ้ายไปมาที่อังกูลฟุ้งมงคลฝากมาจังหวะนี้แล้วหลุดขึ้นมาที่ไพฑูรย์หักหยอดเข้ามาตรงกลางแล้วหูจังหวะนี้ธนากะเก็บได้แล้วสวนโอ้โห ผ่านเสา โอ้โหมันมีแต่เฉียดไปเฉียดมาจริงๆครับทีมของเราแล้วซ้ายครับธนากะมาสวนครับที่อังกูลฟุ้งมงคล speed ขึ้นมาหนีไปอังกูลมาสวยๆแล้วอังกูลกดด้วยเท้าซ้ายโอ้โห นี่จอมยิงไกลของทีมครับแต่ว่ามาได้ดีลากมาสวยมากครับสาดโด่งขึ้นมาครับ เป่าตรงนั้นเนี่ยมงได้แต่ว่าเสยกลับมาไม่มีคนอยู่ครับ แล้วสุเลมาน่าปั๊มจังหวะแรกทำได้ดีแล้วจังหวะนี้ชายาฝากต่อมาที่กอบสูกออกขวาไปสุพนัท ดึงจังหวะวนกลับมากอบสุกยิงโอ้โหยังเซฟอีกเลยนะเชื่อนี่คือสุดๆแล้วครับ อังกูลแล้วจังหวะนี้สุเลมาน่าฝากต่อมาชายาฝากต่อมาที่กอบสุกกดแล้วโอ้โหเซฟอีกจะเหนียวไปไหนวะน้าฝากขวาไปที่นัดครับนัดอ้อมหลังมาสวยๆจังหวะนี้ตวัดคืนกลับมาแล้วบอลโอ้โหนี่คือ แทงสวยตบกลับมาเกือบจะดี ครองบอลหนึบๆก็จังหวะนี้แล้วนัดได้กดไกลๆเฮ้ยโอ้โหคานเหลือเชื่อ อะไรครับเนี่ยวันนี้ อังกูลจังหวะนี้ฝากไปที่ไพฑูรย์ครับไพฑูรย์ปาดมาตรงกลางแล้วเคาะ 1-2 มาที่อังกูลแล้วไม่มีคนเข้ากูลกดโอ้ยเซฟอีกโอ้แล้วจังหวะนี้เขาเคลียร์ทิ้งก็เรียบร้อยครับ ได้แต่เสียวนะวันนี้ครับแต่ว่าแพ้ไป 1-0 บอกว่าแม่งมันมากครับทุกคนเป็นการแพ้ที่ภูมิใจมาก วันนี้เนี่ยเรามีข้อดีและข้อเสียทุกคนคือข้อดีเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยเราต่อบอลกันได้นะทีมชุดเล็กของเราไม่ได้แย่ทีมเด็กไทย แต่ว่าส่วนมากจะเป็นการจบนอกกรอบแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษเลยครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็มีเหตุผลนะเพราะว่า เปาตอเรส กับกองหลังต่างๆนานาของแอสตันวิลล่าเนี่ยคือเขาประกบกรอบสุกได้ดีมากครับทะลุไปเล่นได้ยากมาก แต่ในเกมที่ผ่านมาคนที่ผมชอบมากๆก็คือทางด้านของนัทจินสมภาครับทุกคนคือตัวเนี้ยเท่าที่เห็นนะ คือโอเคเลยครับ แน่นอนว่าต้องพัฒนาเป็น box to box เต็มตัวนะครับแล้วเขาก็มีพละกำลังที่ดีด้วยนะครับส่วนล่าสุดอังกูนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกับว่าน้องเนี่ยจะ develop อีก5 week ก็จะเป็น CM เต็มตัวแล้วตัวนี้เนี่ยเราไม่กังขาอยู่แล้วเพราะอังกูลพี่แก อยู่กับทีมชุดใหญ่มาสักพักแล้วครับก็มีโอกาสได้ลงได้ยิงไกลสวยๆหลายครั้งแต่ก็ต้องพัฒนาเรื่องของ status ต่อไปนั่นเองโอเคสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Bigbosswtf ครับสามารถที่จะสมัครสมาชิกได้ก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำสมาชิกมาไม่ค่อยได้มีคอนเทนต์อะไรนะครับแต่ว่าต่อจากนี้เราจะมีคอนเทนต์ exclusive สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะก็คือดูได้เฉพาะสมาชิกครับใครที่สมัครสมาชิกก็สามารถไปรับชมรับดูกันได้ราคาถูกมากๆครับ30 บาทเท่านั้นเองไปจัดกันได้นะทุกคนจะได้ดูซีรีส์ที่ไม่ได้มี on air public นะก็จะมีประกาศในอนาคตนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดี bye bye จ้า